เห็นโลโก้อะ หลอดปลอมอะ หาย
ไม่สองตัวยาวอย่าง แก้งมีช่วงไหมหวะ แก้งดีอยู่ เขาไปสูตรนะมันมีอะไรมันโผ
โอ้โห
แฮ่ ที่หูก็เปิดแล้วต้องถามเขาก่อนเนี่ยเปิดส่งแฟนเลยอ่ะ เออเราถามมากับแซโอ้โหสูตรแซมชั่นส่งไปถึงหมดมันจะเป็นสูตรนี่แหละ
เดี๋ยวบิวมันมีหลอดลองเลย
เออได้เลยมันได้ท้องว่าสูตรละ
ศูนย์รวมโปรเจคเตอร์ภาคเหนือที่ใหญ่ที่สุด
ทะเบียนอะไรกันวะ
K1
อ๋อ แม่งโคตรมันนี่หน้าฝรั่งแค่ติดธงชาติไทยอ่ะ สั่งเจิงเนี่ยมันแล้วแต่ นั่นแหละ
ยิ้มมาดู
นี่เราสายที่นี่จนมาเขาแล้ว
เราบอกมาให้บอมล่นมาแต่เขาจะทำอ่ะ
หลุดมาเอ๊ะมัดทำกระถางเนี่ย
ห้อยบอมเอฟได้ตัวอ่ะไม่ได้เข้ามา
ครบไปแล้ว
ดีอ่ะ
เออดีเนี่ย
ดีตัวอ่ะ
เอาไปจองฟอร์จูเนอร์พี่ชายดูวะ
นี่ไปจองอะไรก็ว่า
เออ
นี่เดี๋ยวเขาดูดิ
พี่ชายมันโหจะแบ่ง
มันบอกแอบอย่างแล้วมันบอกเสียงอย่างอะไรนะ จอง
เออ
ก็จะเสียงไอ้หยางมันไปหาที่คณะเกษตรมันบอกมันแบบผมจะซื้อไอ้เมียผมจะซื้อกุ๊ดแคทอะไรอ่ะเออบอกกูอ่ะเออแล้วกูจะเดินมาว่ะ
กุ๊ดแคท จะไปซื้อคิดแคท
กุ๊ดแคทกุ๊ดแคทรถไฟฟ้าแฟนผมจะซื้ออ่ะเออตอนนี้ แม่โอ้ยทิ้งฟอร์จูเนอร์ละ
ฟอร์จูเนอร์ ก็มันซื้อสองกันอ่ะ
เออจะซื้อสองกัน3 ล้านโคตรสปีเลยก็มันนานอยู่นี่เลยที
กูแค่ไปเอาเมียไปขี่บรรยากาศ
เออ
อันนั้นเอาไว้ไปออกทริป เรื่องครอบครัว
กุ๊ดแคทรถครอบครัวเอาฟอร์จูเนอร์กับกุ๊ดแคทเกิดคู่กันเป็นอย่าไปใส่กับบ้านแล้วขายทิ้ง
รถกระบะไว้ตังเข้าพอแล้ว
เอาแล้ว ซื้อฟอร์จูเนอร์ยี่ห้อแบบนี้มันจะซื้อฟอร์จูเนอร์เลย ฟอร์จูเนอร์มันกับอันนั้นมวยโตโยต้ามวย